เพราะนี่คือพื้นฐานในการวิเคราะห์กราฟราคาด้วยปัจจัยทางเทคนิคเลย มันทะลุแนวรับขึ้นมาแล้ว ก็อาจจะหมายความว่าราคาอาจจะมีแนวโน้มที่จะ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
แนวรับแนวต้านนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเทรดเดอร์มือใหม่ที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในการวิเคราะห์กราฟราคาด้วยปัจจัยทางเทคนิคนะครับเนื้อหาดังต่อไปนี้ห้ามปิดเลยเด็ดขาดนะครับเพราะนี่คือพื้นฐานในการวิเคราะห์กราฟราคาด้วยปัจจัยทางเทคนิคเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมอยากจะพูดถึงคำเตือนความเสี่ยงก่อนนะครับ ซี เอฟ ดี นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ leverage นะครับการซื้อขาย ซี เอฟ ดี นั้นมีความเสี่ยงสูงมากนะครับจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆคนนะครับมูลค่าของการลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับหรืออาจจะทำให้เงินของคุณผู้ฟังนั้นกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้นะครับดังนั้นเราควรที่จะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ วิดีโอต่อไปนี้นะครับเป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ความรู้ส่วนตัวของผมเองนะครับไม่ใช่วิดีโอที่จะมาชี้นำการลงทุนหรือว่ามาแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนื้อหานะครับผมต้องบอกว่า ในสไลด์ที่ผมทำออกมานะครับก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วและก็ค่อนข้างที่จะกระชับนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้น ไม่ได้มีประสบการณ์ในการวิเคราะห์กราฟราคาด้วยปัจจัยทางเทคนิคก็อาจจะทำให้งงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมคิดว่า อาจจะงงก็ได้เพราะว่าไม่มีภาพประกอบเยอะดังนั้นในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอธิบายในกราฟราคาตลาดจริงด้วยนะครับแต่ก่อนจะเข้าสู่ตลาดจริงเรามาเรียนรู้เรื่องทฤษฎีเบื้องต้นกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับแนวรับแนวต้านแนวรับแนวต้านคืออะไรนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเทรดเดอร์อีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะยังไม่รู้ว่าแนวรับแนวต้านคืออะไรนะครับ แนวรับก็คือจุดที่รับเอาไว้ไม่ให้ราคามันตกนะครับส่วนแนวต้านก็คือจุดที่ต้านเอาไว้ไม่ให้ราคามันขึ้นอ่ะ พอพูดแล้วนะครับก็รู้สึกงงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปพูดกันในกราฟราคาจริงนะครับประโยชน์ของแนวรับแนวต้านมีอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะใช้แนวรับแนวต้านนี้ในการวิเคราะห์กราฟราคาก็ได้นะครับหรือว่าใช้หาการเคลื่อนที่ของกราฟราคาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับผมเลยบอกว่าแนวรับแนวต้านนั้นมันมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันมีหลายศาสตร์มากนะครับที่มีพื้นฐานจากเรื่องของแนวรับและแนวต้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การลาก trend line นะครับแล้วก็มีพื้นฐานมาจากการ ใช้แนวรับแนวต้านเนาะนะครับพฤติกรรมราคาหรือว่า price action นะครับก็ มีพื้นฐานหลายๆวิธีการวิเคราะห์ด้วยนะครับก็มาจากแนวรับแนวต้านนะครับ Fibonacci Retracement เนี่ยอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเนาะว่าเป็นศาสตร์ของแนวรับแนวต้านที่แท้จริงเลยนะครับหรือว่า moving average นะครับหรือตัวที่หลายคนอาจจะรู้จักคือ อี เอ็ม เอ นะครับ Indicator อี เอ็ม เอ Exponential Moving Average นะครับก็คือ หลายๆคนก็ใช้เป็นแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ หรือว่า Bollinger Band นะครับ หลายๆคนก็ใช้เส้นขอบบน เส้นขอบกลาง เส้น เส้นขอบล่างนะครับ เป็นแนวรับแนวต้านเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนะครับผมเลยมองว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นเรื่องแรกนะครับที่เราจะต้องศึกษาก่อนที่เราจะทำการวิเคราะห์กราฟราคาด้วยปัจจัยทางเทคนิคนะครับ คำเตือนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกแนวรับนะครับหรือว่าทุกแนวต้านราคามันจะไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เนาะไม่ใช่ว่าเราเห็นแนวรับอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็คิดว่าราคามันน่าจะตกมาแค่แนวรับ แล้วมันก็สามารถที่จะเด้งขึ้นไปต่อได้นะครับ เพราะไม่ใช่ทุกแนวรับที่จะรับราคาเอาไว้ได้นะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันในตลาดจริงกันเลยนะครับ มาในตลาดจริงกันเลยนะครับ อันนี้เป็น คู่เงิน Bitcoin นะครับ บี ที ซี กับดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็คือ Bitcoin กับดอลลาร์สหรัฐนะครับ เมื่อกี้นะครับผมอธิบายไปผมเชื่อว่าเทรดเดอร์มือใหม่ร้อยทั้งร้อยนะครับน่าจะงงนะครับ เพราะว่าไม่มีภาพประกอบนะครับ ใช่ครับผมก็คิดว่าเทรดเดอร์น่าจะงง เพราะตัวผมเองผมก็คิดว่าน่าจะงงนะครับ ผมก็เลยทำภาพประกอบออกมานะครับ ให้เราเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แนวรับคืออะไร เมื่อกี้ถ้าเกิดตามทฤษฎีเนาะก็คือจุดที่รับราคาเอาไว้ไม่ให้ราคามันตก ส่วนแนวต้านก็คือจุดที่ต้านเราเอาไว้นะครับ ไม่ให้ราคามันขึ้น ถ้ามองจากตรงนี้นะครับ จุดไหนบ้างครับที่รับเอาไว้ไม่ให้ราคาตกอ่าผมทำไฮไลท์สีน้ำเงินเอาไว้รอแล้วกันนะครับ คุณผู้ฟังจะได้ไม่ต้องมานั่งผมอ่าไม่ต้องมานั่งดูผมค่อยๆตีเส้นอะไรเนาะจะได้ไม่เสียเวลากันด้วยนะครับ ถ้าดูจากในภาพนะครับ เห็นได้ชัดว่า ราคาลงมาถึงไฮไลท์สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วมันก็มีการเด้งขึ้นไป แล้วก็ลงมาอีก แล้วก็เด้งขึ้นไป แล้วก็ลงมาอีกนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป แล้วก็ทะลุไปเลยนะครับ ทะลุไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ลงมาใหม่นะครับ จากตรงนี้นะครับ เห็นได้ว่า บริเวณตรงนี้ก็เลยกลายเป็นแนวรับเลยนะครับ จุดที่ราคามันลงมาแล้วนะครับ มันก็เด้งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านใช่ไหมครับ เพราะว่าราคามันผ่านมานะครับ มันเด้งขึ้นมา แต่มันก็ผ่านไปไม่ได้ แล้วมันก็ลงมา ดังนั้นโซนสองโซนนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นโซนแนวต้าน ตรงนี้ก็เป็นแนวรับนะครับ ทีนี้หลายๆคนถ้าดูจากตรงนี้นะครับ อ่า หลายๆคนก็จะคิดว่า ในการที่นะครับ เราจะลากแนวรับแนวต้านเนี่ย มันก็ต้องเป็นแนวนอนเท่านั้นสิ ซึ่งมันก็ไม่จริงเสมอไปนะครับ แนวรับและแนวต้านเนี่ยสามารถที่จะเป็นแนวทะแยงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะแยงขึ้น ทะแยงลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าในภาพเนี่ย อันนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง ตีเส้นแนวรับ ตีเส้นแนวต้าน ในมุมมองที่เป็นทะแยงขึ้นเนาะนะครับ เพราะว่าแนวต้านเนี่ยก็คือจุดที่ต้านเอาไว้ไม่ให้ราคามันขึ้นไปนะครับ ถ้าจากในภาพตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ คือราคามาชนตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วมันก็ร่วงลงมา แล้วมันก็ขึ้นมาชนปุ๊บนะครับ แล้วมันก็ร่วงลงมา แล้วมันก็ชน แล้วมันก็ร่วงลงมานะครับ ถ้าจากในภาพเนี่ยมันร่วงลงมาในแบบรูปแบบของขาขึ้นเนาะ ก็คือมีจุดสูงสุดใหม่นะครับ สูงกว่าจุดสูงสุดเก่าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจุดสูงสุดใหม่ สูงกว่าจุดสูงสุดเก่าตรงนี้ ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เมื่อราคาเป็นเทรนขาขึ้น ดังนั้นแนวรับแนวต้านเราจึงเป็นแนวทะแยงขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าดูไปตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสามารถที่จะลาก trend line ได้ มันก็หลักการเดียวกันเลยครับในการลาก trend line เนาะ เพราะว่าการลาก trend line แล้วก็ดูจากแนวรับแนวต้านนะครับ ทีนี้เราก็ลากจากแนวรับแนวต้านนะครับ แต่ว่า แนวรับแนวต้านเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีสองเส้นเนาะ ถ้าผมดูจากตรงกลางเนี่ยมันเหมือนว่าจะมีแนวรับแนวต้านอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ผมเลยลากขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นเลยแล้วกันนะครับ ถ้าดูจากเส้นกลางเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้มันเป็นแนวรับใช่ไหมครับ ก็คือราคามันจะวิ่งบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ทะลุแนวรับตรงนี้ลงมา พอมันทะลุแนวรับลงมา มันก็จะเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านอ่านะครับ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นแนวต้าน แต่ว่าต้านไว้ไม่อยู่ราคาก็ขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาตรงนี้เป็นยังไงครับ ลงมาลงมา ลงมาถึงแนวรับ ลงมาถึงแนวแนวรับตรงนี้ก็เหมือนพยายามที่จะผ่าแนวรับลงมาให้ได้นะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะลงมาได้เนาะ ปิดแท่งไม่ได้นะครับ ก็ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วก็ลงมาใหม่นะครับ ลงมาเห็นไหมครับ มันก็จะทำแบบทำตัวลีลานิดหนึ่งนะครับ ลีลานิดหนึ่ง แล้วก็ลงมาจนได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ แล้วก็ ขึ้นไปได้เหนือแนวต้านตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมา วิ่งบริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ แล้วก็ลงมา พอราคาลงมานะครับ ลงมาถึงตรงนี้นะครับ ลงมาทะลุแนวรับตรงนี้นะครับ ราคาก็ร่วงลงมาปู๊ดเป็นแท่งยาวเลยนะครับ ยาวแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน จากราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์แล้วกัน ลงมาที่นะครับ สี่หมื่นสามพัน นะครับ เรียกได้ว่าราคาลงมากว่า แปดพัน ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ในแท่งเดียว แท่ง สี่ ชั่วโมง แท่งนี้นะครับ นี่นะครับเป็นเรื่องราวของแนวรับและแนวต้านนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันนะครับ จะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลากไปด้วยแล้วกันนะครับ แนวรับนี่ครับ อันนี้คือแนวรับ แนวต้านอยู่ตรงไหนครับ คุณผู้ฟังลอง จินตนาการไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือแนวต้านนะครับ มีอีกไหมครับ มีอีกนะครับ ถ้าเราดูจากตาเปล่าเราก็จะเห็นว่ามันมีแนวรับแนวต้านตรงกลางด้วยนะครับ แต่พยายามอย่าลากเยอะเกินไปเนาะ เพราะถ้าลากทุกแนวรับแนวต้านเกินไปเนี่ย เราเองนะครับจะเป็นคนงง แต่จริงๆมันก็ลากได้นะครับ นี่ครับ อ่า มันก็ลากได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลากเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะงงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ราคาขึ้นมา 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 อ่า แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่ไม่สำคัญเท่าไหร่เนี่ย เราก็ไม่ต้องลากก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราหลายตาแล้วเราก็งงได้นะครับ ทีนี้ แนวรับแนวต้านมันเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ อ่า เดี๋ยวผม ให้ดูตัวอย่างนี้ประกอบแล้วกัน ประกอบคำอธิบายด้วยนะครับ แนวรับนะครับ แนวต้านเนี่ย อันนี้เป็น Bitcoin นะนะครับ ก่อนอื่นผมต้องอธิบายเกี่ยวกับตัว Bitcoin ก่อนว่ามันมีทั้งคนซื้อและก็คนขายใช่ไหมครับ กลไกที่ราคาขึ้นลงเนี่ย มันก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ ถ้าเกิดว่า มีแรงซื้อเยอะนะครับ มันก็ทำให้ราคานั้นมันขึ้นนะครับ แต่ถ้ามีแรงขายเยอะ มันก็ทำให้ราคามันลงอ่ะอย่างตอนนี้นะครับ วันที่ผมอัดอยู่นี้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่หมู เนื้อหมูนะครับ ราคาแพงมากนะครับ มีการเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็ขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า อ่า ความต้องการซื้อเนี่ยเยอะนะครับ อาจจะเยอะเท่าเดิม แต่ที่ลดลงก็คือความต้องการขายนะครับ มีจำนวนหมูลดลงนะครับ แต่กำลังซื้อเท่าเดิม ก็เลยทำให้กำลังซื้อนั้นสูงกว่ากำลังขาย ก็เลยทำให้ราคามีการปรับตัวขึ้น ก็คือความต้องการซื้อมากกว่าความต้องการขายนั่นเองนะครับ Bitcoin ก็จะมีหลักการเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่ามีคนซื้อเยอะนะครับ แล้วมีคนขายน้อยนะครับ แบบมีคนอ่าเก็บ Bitcoin ไว้กับตัวเองเยอะนะครับ ไม่ยอมขายถือ Bitcoin เอาไว้นะครับ คนที่ซื้อนะครับก็ต้องตื้อใช่ไหมครับอ่าอยากซื้อเท่านั้นนะครับ อยากซื้อหนึ่ง Bitcoin อ่ะคนนี้ไม่ขายนะครับอ่ะหนึ่ง Bitcoin หนึ่งล้าน คนนี้ไม่ขายอ่ะเพิ่มมาเป็นสองล้าน คนนี้ก็ไม่ขายนะครับ นี่นะครับเป็นหลักการง่ายๆของ การเคลื่อนที่ขึ้นลงของกราฟราคานะครับ ทีนี้ แนวรับแนวต้านมันก็เลยเกิดมาจากตรงนี้แหละครับ อันนี้ผมขอตีเส้นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จากในภาพนะครับเห็นได้ว่าราคามันลงมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ มันลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ มันเป็นแนวโน้มขาลงมาก่อนหน้านี้ แล้วมันก็ลงมาถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นราคา สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วราคาก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นแล้วก็มีการปรับตัวลงนะครับ ลงแล้วก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นเนี่ยเราก็มองว่าเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับ อ่า ขึ้นก็มองเป็นแนวต้านตรงนี้ ลงเราก็มองเป็นแนวรับตรงนี้นะครับ จะขยายพื้นที่ อ่า จะขยายพื้นที่ให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยว อ่า ขออภัยนะครับผม คลิกแล้วมันไม่ขึ้น อ่า ไม่เป็นไร เอาเท่านี้ก่อนก็ได้แล้วกันนะครับ อ่า ถ้ามองจากตรงนี้นะครับ เราก็เห็นได้ชัดว่าเมื่อราคามันมาถึงตรงนี้ แนวรับ ทำไมมันถึงเกิดแนวรับเกิดขึ้น ก็เพราะว่ามันมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งนะครับ มองว่านะครับ ราคาถ้าเกิดว่า มันตกมาถึง สี่หมื่น ดอลลาร์เนี่ย มันถูกแล้วนะนะครับ มันเป็นราคาที่ถูก สมมุติคุณผู้ฟังต้องการที่จะ ซื้อ บิตคอยน์ ที่ราคา สี่หมื่น ดังนั้นเมื่อราคามาถึง สี่หมื่น คุณผู้ฟังก็จะซื้อใช่ไหมครับ อ่า คุณผู้ฟังนั้นก็เลยซื้อ บิตคอยน์ ที่ราคา สี่หมื่น นะครับ พอคุณผู้ฟังซื้อมีแรงซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ มีแรงซื้อเข้ามาเยอะๆ เลยทำให้ บิตคอยน์ ราคามันขึ้น พอมันขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็คือ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือเพิ่มมา ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ คุณผู้ฟังก็อาจจะอยากขายทำกำไรก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันได้กำไรเยอะแล้วนะนะครับ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ ซื้อไป สี่หมื่น แป๊บๆนะครับ เพิ่มมาเป็น ห้าพัน นะครับ พอมีการขายเยอะนะครับ คุณผู้ฟังก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนขายก็ได้นะครับ พอขายปุ๊บราคาก็ร่วงลงมา แต่คุณผู้ฟังก็ยังคิดว่าไอ้ สี่หมื่น มันถูกนะ พอมันลงมานะครับที่ สี่หมื่น ปุ๊บ คุณผู้ฟังก็เลยซื้อนะครับ หรือว่านักลงทุนอื่นๆก็เลยซื้อ พอซื้อปุ๊บ พอมันไปถึง อ่า สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ก็เลยขายนะครับ มันก็เลยขึ้นลงแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ขึ้นลงตาม demand กับ supply เนาะนะครับ ก็คือความต้องการซื้อกับความต้องการขาย และเมื่ออยู่ๆนะครับ ปรากฏว่า อ่า อาจจะมีข่าวดี อ่า หลายๆธุรกิจอาจจะนำ บิตคอยน์ เข้ามานะครับ คุณผู้ฟังก็เลยคิดว่า อุ๊ย สี่หมื่นห้าพัน ไม่ขายแล้วนะครับ มันน่าจะมีอนาคตมากกว่านั้นนะครับ ก็เลยถือเอาไว้ มันก็เลยสามารถที่จะทะลุแนวต้านขึ้นไปได้นะครับ ทีนี้ หลายๆคนก็อาจจะเคยดู เทรดเดอร์นะครับ หรือว่าโค้ช Forex ท่านอื่นนะครับ ก็อาจจะวิเคราะห์แบบรูปแบบเส้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อาจจะตีเส้นแนวรับตรงแบบนี้นะครับ อ่า แนวต้านแบบ แนวต้านแบบนี้นะครับ ขออภัยนะครับ แนวรับแบบนี้นะครับ ทำไมผมไม่นิยมให้เรามองแนวรับแนวต้านในรูปแบบเส้นนะครับ ก็ผม ผมมองว่าในการตีกราฟราคาเนี่ย เราไม่ควรตีในรูปแบบเส้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ปัจจัยพื้นฐานที่ราคาขึ้นลงเนี่ย อย่าง อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ปัจจัยที่ราคามันขึ้นลงเนี่ย มันไม่ได้มาจากคนคนเดียว เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ ไม่ได้มาจากคนคนเดียว แล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับการตีแนวรับ หรือว่าแนวต้านเป็นแบบเส้นแบบนี้นะครับ เกี่ยวแบบนี้ก็เพราะว่า นักลงทุนส่วนใหญ่เขาไม่ได้มองเห็นราคาแบบเรา ในตัวอย่างผมบอกว่าคุณผู้ฟังนั้นเห็นราคาที่ อ่า สี่หมื่น แต่ว่าในการเทรดจริงๆเนี่ยครับ ในการซื้อขายจริงๆ อาจจะมีผู้ร่วมลงทุนอยู่ด้วยเป็น สิบ ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้น สิบ ล้านคนเขาก็ไม่ได้มองราคา สี่หมื่น เหมือนกัน สิบ ล้านคนอย่างแน่นอนนะครับ มันก็จะมีคนมอง สามหมื่นเก้าพัน บ้างแหละนะครับ อ่า สี่หมื่นเอ็ดพัน บ้างแหละนะครับ มันก็เลยทำให้นะครับ ในการที่เราจะไปประเมินว่านี่คือแนวรับแนวต้านเนี่ย จากเส้น เส้นเล็กๆเส้นหนึ่งเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นราคาที่เป๊ะเกินไป เพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้มองที่ราคาเป๊ะๆแบบนั้นนะครับ เขามองเป็น อ่า โซนพื้นที่นะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าในการที่เราจะมองว่าตรงนี้เป็นแนวรับแนวต้านเนี่ย อย่างตรงนี้นะครับ อ่ ผมก็อยากให้เรามองว่านะครับมันเป็นพื้นที่เนาะนะครับถ้ามองจากตรงนี้นะครับนี่ครับสมมติถ้าผมตีเส้นเป็นแนวตรง คุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้นะครับถ้าถ้าราคามาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังก็อาจจะมองว่า ราคามันยังไม่มาถึงแนวต้านตรงนี้นะนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับนักลงทุนเขาไม่ได้มองเหมือนกันทุกคนนะครับดังนั้นผมเลย พยายามให้เรามองเป็นพื้นที่กว้างๆเอาไว้นะครับ เพราะว่าสาเหตุในการขึ้นลงของราคาเนาะมันก็มาจากหลายสิบคนนะครับมาจากหลายสิบล้านคนนะครับ อย่างตรงนี้นะครับแนวรับแนวต้านมันก็ไม่จำเป็นจะต้อง อ่าเป็นแนวนอนเสมอไปนะครับไม่ต้องเป็นแนวนอนแบบนี้เสมอไป ไม่ต้องเป็นแบบตรงๆนะครับขออภัยนะครับอธิบายไม่ถูกนะครับ มันเป็นแนวทะแยงขึ้นยังไงก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับก็หลักการเดียวกับการลาก trend line นะครับถ้าจากตรงนี้เราก็เห็นได้ว่าตรงนี้เป็นแนวรับใช่ไหมครับตรงนี้เป็นแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับแต่อยู่ๆราคาทะลุแนวรับลงมานะครับลงมาแล้วมันก็ไต่ ตรงนี้นะครับก็เลยทำให้นะครับจากแนวรับนะครับกลายเป็นแนวต้านเนาะ หลายคนอาจจะเคยอ่านบทความสอนเทรดการวิเคราะห์กราฟราคาด้วยปัจจัยทางเทคนิคนะครับอาจจะงงเนาะว่าแนวรับเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านเป็นยังไงก็ในตัวอย่างนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือตรงนี้เป็นแนวรับนะครับพอราคามันร่วงลงมาต่ำกว่าแนวรับนะครับเมื่อราคามันอยู่ใต้แนวรับ ไอ้เส้นตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นแนวต้านเพราะว่าราคามันขึ้นมาจนแทนนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้เพิ่มความเข้าใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า หากมีเวลานะครับหากมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ทำวิดีโอเกี่ยวกับการลาก trend line ด้วยนะครับเป็นซีรีส์ต่อจากแนวรับแนวต้านก็ได้เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่สามารถใช้ร่วมกันอย่าง อย่าง perfect เลยนะครับเพราะว่าเนื้อหานี้นะครับสามารถไปต่อยอดในการลาก trend line ได้นะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นโซนแนวต้านเนาะนะครับ เพราะว่าราคามันลงนะครับราคามันลงแล้วก็หาโซนแนวต้านนะครับเทรดเดอร์หลายๆคนโดยเฉพาะ Bitcoin เนาะเพราะว่า Bitcoin มันค่อนข้างที่จะขึ้นสุดลงสุดนะครับเมื่อราคาขึ้นมาทีเขาก็จะมองหาโซนแนวรับใหญ่ๆนะครับเมื่อราคามันลงมาทีนะครับเขาก็พยายามที่จะหาโซนแนวรับใหญ่ๆถ้าในตัวอย่างก็โซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่ใหญ่นะครับ หลายๆคนก็จะกด sell ตาม ตามแนวโน้มเรื่อยๆนะครับ sell ไปเลยนะครับ เมื่อราคานะครับ มัน มันไม่สามารถที่จะลงไปต่อได้นะครับเขาก็จะ ปิดออเดอร์แทนนะครับหรือว่า stop loss นะครับ ถ้าดูจากราคาปัจจุบันในตอนนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้เลยว่าราคานั้นมันจะ ขึ้นหรือมันจะลงนะครับ แต่ถ้าผมมองนะครับผมก็มองว่า โซนตรงนี้นะครับ นี่ครับโซนตรงนี้ ที่ราคามันวิ่งอยู่เป็นโซนแนวรับแล้วเพราะตอนนี้ราคามันทะลุ ขึ้นมาแล้วนะครับมันทะลุแนวรับขึ้นมาแล้ว ก็อาจจะหมายความว่าราคาอาจจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปต่อนะครับผมก็ต้องขอย้ำนะครับในการวิเคราะห์เนี่ยมันก็คือการวิเคราะห์เนาะมันไม่มีใครที่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ การวิเคราะห์มันก็คือการเดาอย่างมีหลักการของตัวเราเองนะครับมันไม่ใช่ การการันตีว่าอนาคตมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ถ้าผมมองจากตรงนี้นะครับตรงนี้มันเคยเป็นแนวต้านเก่านะครับดังนั้นราคาอยู่ตรงนี้ เราก็อาจจะมาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าราคามันสามารถทะลุโซนน้ำเงินตรงนี้ไป ก็อาจจะหมายความว่าราคาที่ลงมาก่อนหน้านี้ก็อาจจะกลับตัวแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือการวิเคราะห์นะครับผมก็ต้องขอย้ำด้วยนะครับไม่ใช่การการันตีนะครับนี่จะเป็นเรื่องราวเบื้องต้นเกี่ยวกับ เรื่องของการใช้ แนวรับแนวต้านนะครับหรือว่าแนวรับแนวต้านคืออะไรผมหวังว่าคุณผู้ฟังจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นภายในวิดีโอเกือบ ยี่สิบ นาทีนี้นะครับ หวังว่าก็คงไม่เสียเวลานะครับในการชมวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังไม่เข้าใจหรือว่าอยากให้ผมอธิบายอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะแนะนำได้นะครับแต่เนื้อหานี้นะครับผมตั้งใจอยากจะให้คุณผู้ฟังเข้าใจแนวรับแนวต้านคืออะไรและทำไมมันถึงมีแนวรับและแนวต้านเกิดขึ้นนะครับก็อยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจในตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะสามารถใช้แนวรับแนวต้านในการวิเคราะห์กราฟราคาไม่ว่าจะเป็นการใช้แนวรับแนวต้านร่วมกับ indicator ตัวอื่นๆนะครับหรือว่านำไปประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ Fibonacci Retracement อะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปแต่ว่าถ้าอยากเป็นทีมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้เรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
Uhas ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด